โยมแม่ขอโทษนะที่จำก็ไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรครับโยม
อันนี้ถวายทุกอย่าง แล้วก็บอกว่าตอนนี้ต้องคิดใหม่แล้วลองคิดซิว่าคนนี้ใช่ลูกไหม เราเคยมีลูกไหมเขาก็เล่าให้ฟังอะว่าเขาเคยมีลูก สองคนเริ่มเริ่มรู้เขาก็บอกว่าเขาสวดมนต์ทุกวันที่อยากจะให้ความจำเขานะกลับคืนมาให้รู้ว่าเขาเนี่ยมีลูกสองคนนี้จริงๆ แล้วเขาตอนนี้เขาบอกชัดเจนแล้วว่าลูกเขาน่ะมีชื่อแอมมีชื่อต้น อ้าวอ้าวอ้าวนี่นี่ลูก
เนี่ยเหรอโอ้จำไม่ได้เลย
แอมมาแมท แมทออก
จำไม่ได้แล้วตอนนั้นลูก
เอา เอากอดกันหน่อยสิ กอดกันหน่อยสิ
ครึ่งใจ ทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาอย่าแกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ
กอดก็กอดไม่ได้หรอกโยม <laughs> เพราะอาตมาเป็นพระนะแต่จะได้กอดที่ใจแล้วในใจมาได้กอดแล้ว ถ้าจะอันน้ำตาออกมาก็ก็ไม่ได้อยู่เพราะข้างในเนี่ยมันก็ท่วมเต็มอยู่ ก็อำนวยพรให้เขามีความสุขอยู่อย่างเงี้ยอยู่ที่ไหนก็มีความสุขก็ยินดีกับเขาเลย ให้เขาอยู่มีความสุขอย่างเงี้ยดีแล้ว
ก็สวดมนต์ทุกวันกลางคืน สวดมนต์แล้วก็อธิษฐานว่าถ้าเกิดสมมติเป็นจริงก็ขอให้ได้เจอแบบที่เราเคยฝันไว้ว่าจะได้มีลูกกับเขาที่เขาว่าเงี้ย
แม่เคยฝันเหรอคะ
เคยฝันว่ามีลูกกับสองคนเขาจะมาหา แล้วก็เอ๊ะ แล้วก็ไปเล่าให้หลวงตาที่หลวงตาออสที่มาใส่บาตรที่ทุกวันว่าจริงหรือเปล่าหลวงตาบอกสวดมนต์ทุกวันแล้วเราจะได้รู้ว่ามีจริงไหม
แล้ววันนี้ความฝันนั้น
ตอนนั้นมาจริงๆเลย เลยเล่าให้หลวงตาออสฟังเลยบอกใช่ลูกโยมแน่เลยสองคน เดี๋ยววันนี้เขาต้องมาแน่ว่า ในความฝันมันเป็นความจริงแน่ว่า เหมือนก็แบบดีใจขึ้นอ่ะว่าเออเราจะไม่อยู่ตัวคนเดียวแล้วนะ ค่ะเช่นกันค่ะ
พระกอดก็ได้ค่ะ
ค่ะ
จะได้แบบว่ามีความสุข
ก็ขอให้ พระกายมีความสุขเหมือนกัน
เดี๋ยวส่งให้พี่อ้อยไอพี่หน่อยไอพี่หนิงดู
ได้
นะ
เนี่ยไอ
ทำงานก็ไม่ต้องหักโหมมากเด้อโยมแม่
ตอนนี้แม่ลูกเขาได้เจอกันกอด
ค่ะ
ค่อยๆทำไป
กันแล้วเนี่ย
ค่ะ
ชื่นใจสามสิบห้าปีไม่ได้เจอกัน
ไม่มีใครทิ้งแม่หรอก
ค่ะขอบคุณที่ลูกยัง
ได้
ปาฏิหาริย์แห่งรัก
จำ
ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิมนต์นึกนึกจำไม่ได้
ก็เราก็ตามหากันอยู่นะกับพี่หนิงคิดถึง
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า